สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ออกมาเดินนะคะ วันนี้ไม่ได้ทาสีบ้าน ออกมาเดินสนามข้างบ้านเห็นไหมดอก อันนั้นแก้เหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยค่ะ ดอกขาวๆ ม้าตรงนี้เขาจะเลี้ยงม้านะคะ ใกล้ๆบ้านนี่จะมีเลี้ยงม้านะจ๊ะ ม้า นะ ดอกไม้ดอกหญ้ากำลังออกเขียวงามนะคะ คอกม้านะคะ เด็กนักเรียนโรงเรียน ดอกไอ้ขาวๆนั่นมาทำเหมือนน้ำเก๊กฮวยเลยค่ะ อร่อยมาก กินแก้ร้อนใน จะถ่ายดูตำลึงนะคะ ตำลึงเมืองนี้เห็นไหมคะ ตำลึง ผักตำลึง ใครเห็นเก็บไปกินได้นะจ๊ะ ยอดงามมากเลยกำลังขึ้น ดอกอันนี้ก็หอมมากเลย โอ้ยดูตำลึงนะคะ ใครเห็นเก็บไปกินนะจ๊ะเนี่ย ตำลึงเดี๋ยวกลับมาจะมาเก็บ สวยงามมากเลยตำลึงฝรั่งนะคะ ตำลึงเยอรมันจ้ะเหมือนผักเมืองไทยเลยจ้ะตำลึงเยอรมัน เขียวงามมากค่ะ ต้นไม้กำลังออก ปกติจะไม่มีต้นไม้นะจ๊ะ หน้านี้หน้าร้อน ต้นไม้กำลังออกเขาทำสวนกันเห็นไหมคะ ทำสวนกัน เนี่ย ทำเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ทำเป็นรั้ว ทำเป็นล็อก ล็อกอย่างนี้นะคะ ล็อก ดอกอันนี้เอาไปทำเทค่ะ เห็นไหม ทำชา หอม อร่อยมากนะจ๊ะเนี่ย ใครเห็นเอาไปทานได้นะจ๊ะ เด็ดแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเอาลงไปเหมือนน้ำเก๊กฮวยแก้ร้อนในนะคะ หอมมาก ดูผักตำลึงค่ะ ขอบอก โอ้ ตำลึง สวยงามมากเลย ตำลึง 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 ตำลึงสวยมาก เดี๋ยวกลับมาจะมาเก็บ ผักตำลึง เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกปลาร้านะจ๊ะ อร่อยมากค่ะ ต้นไม้ดอกไม้ออกกันเป็นแถวผลไม้นะจ๊ะ มีต้นเคเชอร์ ลูกเคเชอร์กำลังออก ต้นไม้ที่ขึ้นมานี้เป็นผลไม้ทั้งนั้นเลยนะคะกำลังออกดอก กำลังออกดอกนะคะเนี่ย ดอกมันเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้มได้นะคะ อู้ตำลึงตำลึงเต็มรั้วเลยค่ะข้างรั้ว มีแต่ตำลึงทั้งนั้นเลย my god ตำลึงยอดอวบๆใหญ่ๆเห็นไหมคะ ใครเห็นแล้วก็เอาไปกินได้นะจ๊ะตำลึง ต้นอะไรไม่รู้เนี่ยสวยงามมาก เขียว ออกมาเดินนะคะอยู่แต่บ้านไม่ไหวนะคะ เหนื่อยอยู่แต่บ้านเหนื่อย ทำก่อสร้างออกมาเดินบ้าง หยุดสักหนึ่งวันนะคะวันนี้ สวยงาม ดอกไม้ดอกหญ้า อู้ตรงโน้นยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยใต้รถ โอ้สวยงาม ชอบมากเลยค่ะหน้าร้อนที่นี่ ที่นี่หน้าร้อนเห็นต้นไม้มันขึ้นสบายใจนะคะคิดถึงเมืองไทย ออกมาแป๊บเดียวเขาก็จะหมดแล้วนะจ๊ะดอกขาวๆนี่เดี๋ยวจะมาเก็บไปทำน้ำชา ลูกเขาก็จะไปทำไวน์ได้นะคะไปแช่กับเหล้าขาว เห็นไหมคะ ดอกขาวๆ สวยงามมากเห็นไหมคะดงเลยเป็นดงเลย ใครเห็นกินไม่เป็นก็ ดูคลิปนี้ลูกชายมาพอดีเลยค่ะลูกชายมาพอดีหอมมากเลย นี่ค่ะ ดอกนี้ใครเห็นนะจ๊ะเอาไปทำน้ำชาได้เลยนะคะ น้ำชาเนี่ย ทำชานะคะเด็ดไปแล้วก็ใส่ทำน้ำชา หนูทำน้ำชาเนี่ยลูกเดี๋ยวมาเก็บกัน ข้าวอยู่หม้อนะเดี๋ยวแม่ไปบานหบแป๊บเดียวนะ ชูดลูก ไปกินข้าวในหม้อลูกนะ
Ja,
เลิกเร็ว
schön.
เดี๋ยวแม่มานะ เจอลูกชายเดินมาจากทำงานพอดีเลย อย่างนั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ดอกนี้เอาไปทำเทนะจ๊ะ โรเรนบูดหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้ เรียกไม่ถูกมันเหนื่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พรทิพย์ด้วยนะจ๊ะ